ทะเลอันกว้างใหญ่จึงมีชีวิตต่างๆนานาแบ่งเป็นหลายสายพันธุ์แต่เขามีเพียงแค่สายพันธุ์เดียวที่เป็นเจ้าแห่งใต้ท้องทะเลและ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Blox Fruits วันนี้ผมจะมาทำเผ่ามนุษย์เงือกตื่นบอกเลยอุปสรรคต่างๆเยอะมากแล้วจะเป็นยังไง ไปดูและก็จะเล่าใครจะไปไหนพอเรามีโค้ดสุ่มไก่ตันฟรีมาแจกกันซึ่งคุณสามารถเข้ามาสุ่มได้ที่เว็บดุกเกอร์ช็อปซึ่งแน่นอนครับว่ารับประกันจากผมว่าไม่มีโกงแน่นอนและในราคา ห้าสิบ บาทนั้นมีโอกาสได้รหัสแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งแน่นอนครับมันก็มีโอกาสได้ของดีไปจนถึงการได้เผ่าไซบอร์ก วี สี่ หรือดาบคู่โอดอย่างสุดโหดถ้ามีไก่ตันแบบธรรมดาขายด้วยเด้อถ้าใครสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปเลยครับอ๋อเกือบลืมครับนี่โค้ดฟรีของดีของอะไรมาแบ่งปันกันเปิดคลิปมาซึ่งก็เริ่มต้นเนื่องจากว่าคลิปที่แล้วนั้นผมเป็นสนอะไรมานิดหน่อยซึ่งก็ไม่รู้ไปทำวิธีไหนอัพ stat ปืนมาเล่นเฉยใช่ซึ่งไหนๆก็ไหนๆอัพปืนมาทั้งทีถ้าดูเหมือนว่าเพียงแล้วผมจะลืมรีวิวปืนปืนถึงไปครับใช่ไอ้บาสุก้าเวนนี่ไงส่วนที่เหลือนะก็เป็นเพียงแค่ปืนกากๆไม่ต้องรีวิวก็ได้มั้งมาดูไอ้บาสุก้านี่กันดีกว่า ระดับ legendary เลยนะคุณซึ่งการยิงธรรมดานั้นก็แน่นอนเพราะเป็นบาสุก้าจะให้ยิงเป็นปืนธรรมดาได้ไงมันก็จะยิงออกไปแล้วกลายเป็นระเบิดใช่ครับแต่ว่าเขาไม่ได้มีอะไรมากมายนะซึ่งพอฟาร์มได้ไปนาปุ๊บอยู่ดีไอ้หนูนี่ก็ดิ้นร้อนรนดีใจใหญ่ใหญ่เอียพีมาเพียบจึงทำให้ไม่ช้าไม่นานก็ปลดล็อก skill แรกมาซึ่ง skill แรกนั้นมันไม่ชื่อว่า Alpha Wave เมื่อกด skill ออกไปนั้นมันก็จะเป็นการยิงเหมือนคือพลังงานออกมาซึ่งก็เฮ้เดี๋ยวนะซึ่งเมื่อผมจะเห็น skill ไม่ดีคุ้นๆหรือเปล่าเอ๊ะเมื่อจะไอ้ปืนไว้ดีใช่ไหมแล้วก็หยิบปืน cannon มาแล้วกด skill หนึ่งเข้าไปซึ่งก็ชัดเลยเป็น skill เดียวกันเลยนี่วะแต่ก็นะฮะคิดในแง่ดีครับบางที skill สองอาจจะต่างกันก็ได้ซึ่งพอดูชื่อ skill สองนั้นก็เออเดี๋ยวนะผมรู้สึกว่าเบอร์ชื่อมันจะคุ้นๆหรือเปล่าแล้วก็ลองหยิบปืน cannon ออกมาดูซึ่งก็ชัดเลยพอเป็น skill เดียวกัน ไอผมก็อุตส่าห์ตั้งใจว่าจะได้เห็น skill เท่ๆใหม่ๆเหมือนกับเห็นเธออยู่กับคนใหม่แต่ต่อมานั้นไอผมที่ไม่รู้จะไปทำอะไรต่อแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าใช่เฮ้ยภารกิจการเผาตื่น วี ซี อยู่นี่วะซึ่งถ้าว่าผมต้องมายืนพูดตรงนี้ก็คือตรงนี้มันเท่ดีครับผมชอบก็แค่นั้นแหละแล้วก็ต่อมาที่เรื่องของเราหลังจากมาคลิปที่แล้วนั้นผมไปทำความรู้จักคนที่คาเฟ่ในโลกสองมาให้ผมได้รู้ว่าที่โลกสองมันมีการรีเผาฟรีอยู่ผมหมายถึงไม่ต้องเสียเงินจริงอะนะพอมาใช้ประตูไปแล้วก็ได้เปิดประตูไปที่เกาะแหลกทันทีเฮ้ยคนในรูปนี่ก็หล่อดีเว้ยถ้าก่อนที่จะกลับไปที่โลกสองนั้นผมก็นึกขึ้นได้ว่าตอนนี้ผมรับ stat ปืนอยู่นี่วะใช่ถ้าใช้ของ stat ปืนมาทำเผาตื่น วี ซี คงยากแน่ๆผมจึงแวะเข้าไปที่ภาษากลางทะเลนิดหน่อยเพราะว่าเดินตรงไปเข้าผับเข้าบาร์แล้วก็มาคุยกับไอ้หนูที่กำลังคอสเพลย์ชุดฮาโลวีนนี่แล้วก็ให้เฮียแกน stat ให้เราใช่ครับแล้วก็ยัดเข้าไปแบบเบิ่มเบิ่มแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆทำความรู้จักคนที่คาเฟ่ไปแล้วก็ต้องมาแวะทำความรู้จักคนที่ผับบาร์ตรงนี้กันหน่อยซึ่งเราต้องจากไอ้หนูหัว afro นี่ก่อนซึ่งไอ้หนูนี่ก็พูดเหมือนจะเป็นอะไรคำใบ้อะไรสักอย่างซึ่งก็นั่นแหละครับผมก็ไม่ได้สนใจมันอยู่ดีต่อมาก็ เออเราไว้ที่ไอ้ดูหน้าตาแปลกๆนี่กันเฮ้ยเมื่อคุยไปยังไม่กี่คำก่อเฮ้ยไอ้ดูนี่ให้หมวกอะไรผมมาก็ไม่รู้เชียร์แล้วหมวกน่ารักและนี่คือหมวกที่ผมได้รับมาจากการสนทนาไปเมื่อกี้อ่ามันคือหมวกอะไรวะแล้วก็แน่นอนครับว่าเขาอุตส่าห์ให้มาไอเตียเราจะไม่ใส่ก็คงเสียมารยาทคงจะหยิบขึ้นมาใส่ซึ่งก็ <laughs> มันคือหมวกอัศวินที่เหมือนจะมีจะงอยสีเขียวโผล่ขึ้นมาเออมองไว้มันก็น่ารักดีนั่นแหละซึ่งเรื่องความสามารถนั้นคงต้องแวะไปที่แมนชั่นหรูใจกลางเมืองแล้วก็เรามาถามไอ้เนิร์ดนี่ดูเซเนอร์นี่มันก็บอกฉันเห็นสิ่งที่นายใส่นะมันบวกความสามารถในการวิ่งเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และบวก damage ในการโจมตีจากการใช้หมัด สิบเปอร์เซ็นต์ และพลังป้องกันจากการโดนหมัดต่อยอีก สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเอเจอีก สองร้อยห้าสิบ แล้วก็เลือดอีก ห้าร้อยเฮ้จะว่าไปผมพูดละเอียดมันผมมาขายของเลยแฮะซึ่งก็เอาไปว่าความสามารถของมันจะยังไงก็ช่างมันก่อนแล้วกันกลับไปที่เกาะแรกเพราะว่ากลับไปที่โลกสองแล้วก็ไปที่คาเฟ่นิดหน่อยแล้วก็ใช่ให้ทราบเพราะคนที่ยังไม่รู้ครับว่าตรงนี้มันมีรีเผาฟรีแค่เดินมาหาไอ้หนูที่คุมหูท่าทางคล้ายแฮกเกอร์อยู่ตรงนี้ใช่แล้วคุณไอ้เฮียแกไปเฮียแกก็จะบอกว่าฉันจะเขียนอะไรบางอย่างให้นะซึ่งมันจะเป็นคำสั่งในการรีเผาแต่นายนะต้องจ่ายให้ฉันสามพันเงินม่วงนะซึ่งไอ้ผมนั้นจะอะไรยังไงก็เลยมับเข้าให้เขาก็หวังลึกในใจว่าตัวเองจะได้เผ่ามนุษย์เงือกแต่ความหวังนั้นก็ได้ลางหายไปเมื่อภาพที่เห็นข้างหน้านั้นเป็นปีกสีขาวผมได้เห็นดังนั้นจึงไม่พอใจก็เลยลองไปหาไอ้หนุ่มแฮกเกอร์อีกทีซึ่งมันก็บอกว่าฉันกำลังขี้เกียจอยู่ฮะไรนะไม่ทายดิเว้ยแล้วไงไอ้ผมนั้นที่หมดหนทางไม่รู้จะเอายังไงต่อไปจึงต้องใช้ตัวเลือกสุดท้ายซึ่งคือเปิดร้านค้าเงินจริงขึ้นมาซึ่งมาดูเงินจริงที่เหลือของเรานั้นก็เฮ้ผมมีพอสุ่มแค่ครั้งเดียวเองผมยังภาวนาในใจเยอะๆว่าขอให้ได้เผ่ามนุษย์เหงือกเถิดถ้ากดไปเจอเข้าให้ก็เฮ้ดูเหมือนกับภาวนาของเราจะได้ผลผมได้เผ่ามนุษย์เหงือกมาแล้วเวอร์ค้างเกิดดีดูเหมือนวันนี้โชคชะตาจะเป็นใจให้เราอยู่แต่เมื่อได้เผ่ามนุษย์เหงือกเรียบร้อยเธอก็ดูเหมือนปัญหานั้นจะงอกขึ้นมาแบบไม่หยุดเพราะตอนนี้เงินม่วงของเรามันไม่พอ ใช่และก็แน่นอนครับทุกครั้งที่ผมเงินม่วงไม่พอพวกคุณก็รู้ว่าผมนั้นทำยังไงใช่ใช้เงินแก้ปัญหาโดยการทักหาร้าน Crystal shop โอ้ยอยากเติมเงินม่วงครับซึ่งที่ไรก็ดูเหมือนจะแก้ปัญหาได้อย่างราบรื่นแต่ถ้าอะไรต่างๆมันง่ายไปก็ดูเหมือนจะไม่ใช่ช่องเราเพราะร้าน Crystal shop เคียแกเขาบอกว่าวันนี้ของหมดไรนะเป็นคำพูดที่เจ็บพอๆกับหมูกรอบหมดเลยครับแต่ทำไงได้หมดมันก็คือหมดนะเออคนหมดใจทำไงยังไงมันก็หมดใช่ผมจะแก้ปัญหาอีกทางในการเปิด Blox Fruit ไรใช่ครับสำหรับวันนี้ผมได้ทำการเปิดไลฟ์สดขึ้นมาเรียบร้อยและภาพที่คุณกำลังเห็นคือภาพย้อนหลังจากการไลฟ์สดในรอบที่แล้วใช่มากันเยอะๆเลยครับแล้วก็ตอนนั้นไม่ช้าไม่นานพอเราต้นด้วยการแลกตั๋วลงดันและผมก็เลือกดันง่ายๆเพราะว่าในเราก็ลองใช้เออขอให้เขาช่วยแบบฟรีๆครับก็เลือกดันง่ายๆมาก่อนแล้วกันแล้วก็ในระหว่างตอนให้ลงนั้นผมก็นึกขึ้นได้ว่าเดี๋ยวผู้ชมทางบ้านจะไม่มีอะไรให้ร่วมมาสนุกผมจะให้ผู้ชมทางบ้านดูว่าผมจะลงดันโดยใช้ผลอะไรซึ่งในการลงดันรอบนี้นั้นผู้ชมทางบ้านก็คอมเมนต์เข้ามาครับบอกอยากให้ผมใช้ผลไฟ และจะรอช้าอยู่ใหญ่ ก็เย็บโพสไฟขึ้นมาสิครับพอเขาเอาตัวลงนั้นไปเสียบที่ตู้เกม แล้วก็มาตอนนั้นปฏิบัติการการหลอกใช้ เอามาไว้ถึงปฏิบัติการการขอความช่วยเหลือครับ ซึ่งตอนลงดันทันทีผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คือที่อินเทอร์เน็ตค่ายสีแดงของผมนั้นอยู่ดีมันก็ ping สูงขึ้นมาเฉย แบบซื้อในคลิปว่าจะดูไม่ได้ ping อะไรมากมายนัก แต่บอกตามตรงครับว่าตอนเล่นจริงแล้วมัน ping โคตร ping แบบ ping จริง ถ้ามาบอกตามตรงเข้าว่าผมทำประโยชน์อะไรไม่ได้เลยผมทำได้แค่เดินไปเฉยๆอ่ะ คือมัน ping แบบ ping โคตรเลยอ่ะทำไมตอนแรกผมคิดว่าจะปิดไลฟ์ไปซะก่อน เพราะเนี่ยมัน ping แบบ ping แบบไม่ไหวเลย แต่ด้วยสปิริตความไฟแรงของผมให้ผมต้องทนไลฟ์ต่อไป ถึงบางทีไลฟ์มันอาจจะกระตุกบ้างก็เถอะ แต่ไม่ต้องห่วงครับคลิปที่อ่านออกมานั้นไม่มีกระตุกแน่นอน วางใจได้เลยครับ ใช่ครับซึ่งก็ใช้ความพยายามในการเล่นเยอะอยู่กว่าจะเคลียร์แต่ละด่านผ่านไปได้ เฮ้ยแต่นี่มันมีแก๊งมาเฟียกำลังดักรอกระทืบผมอยู่เลยแฮะ แล้วก็ตอนนั้นปฏิบัติการการนั้นก็ดำเนินการต่อเรื่อยๆ ซึ่งก็แน่นอนครับในระหว่างนั้นก็มีการทำกิจกรรมจากผู้ชมทางบ้านอยู่บ้างและการที่ผู้ชมทางบ้านนั้นเรียกว่าผมจะเล่นผลอะไรต่อไปดี แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าไอเดนค่าแดงของผมนั้นมัน ping โคตรทำให้ต่อให้เลือกผลอะไรมามันก็มีค่าเท่าเดิมเพราะเน็ตมัน ping ใช่ครับแล้วก็ลงวนอยู่งานซ้ำๆเรื่อยๆนั่นแหละจนกระทั่งดูเหมือนมันจะถึงคืนใกล้ full moon แต่ดูเหมือนผมจะลืมอะไรบางอย่างไปผมลืมดูว่าเบลสอบการทำเผ่ามนุษย์เงือกตึงวีสี่มันทำยังไงเขาจะเปิดคลิปไปสิดูกาไร้แม่มเลยสมองตามตรงว่าทอสอบเข้ามาคือสิ่งที่ผมไม่อยากทำมากที่สุด คือมันต้องตีเจ้าทะเลใช่ผมโคตรเกลียดการตีเจ้าทะเลเลยเมื่อพูดอย่างนั้นออกไปก็มีผู้ชมข้ามมาคอมเมนต์กันเข้ามาปกติเจ้าทะเลนะไม่ใช่ผลแมกมาสิมันทำให้ตีง่ายโคตรแล้วก็แน่นอนครับว่ายังไงผมก็เป็นคนเชื่อคนง่าย จึงหยิบผลแมกมาออกมาใช้แล้วก็แวะไปลงดันต่ออีกหน่อย ใช่ความจนมันน่ากลัว แล้วก็ตัดภาพไปที่ช่วงใกล้ full moon เลยก่อนแล้วกัน เฮ้ยไอ้ดูที่ในตัวผมเลยแฮะ มันก็ทางไงไอ้หมวกเวทจังหวะเขียวเนี่ยนี่คงจะเป็นผมได้อีกไม่ช้าแน่ๆเราจะทำพอมาดูเรื่องวีซีเสร็จอะนะแล้วก็เช็คประชากรกันนิดหน่อย ซึ่งก็พอเพียงครับ แล้วก็ตัดภาพมาอีกทีนั่นก็ full moon แล้ว ซึ่งไอ้ผมนั้นก็ไม่ใช่ช้าที่เรารีบออกเดินทันทีเพื่อเป็นปัญหานั้นคือของไอ้เผ่ามนุษย์เงียบมาอยู่ฝั่งไหนฟ้าซึ่งผมด้วยความลุกลนก็เดินหาไปมัวๆจนกระทั่งมีคนใจดีส่งสัญญาณบอกให้เรารับรู้ โอ้แล้วก็นี่ไง ซึ่งถ้าเรารอบครับมันก็จะเป็นน้ำนะแบบซากปรักหักพังอะไรเงี้ยพอมาถึงหน้าประตูปุ๊บก็นับสาม สอง หนึ่งแล้วก็ไปครับ ก็ skill ตื่นพร้อมกันที่หน้าประตูแต่ไม่รู้ว่ารอบนี้มันเกิดอะไรขึ้นผมโดนเด้งออกมาเฉย แล้วคนในคอมเมนต์เขาก็บอกว่ามีคนเยอะเกินไปทำให้ผมโดนเด้งออกมา ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร full moon เพิ่งเริ่มรอใหม่ก็ได้แล้วก็มา ครั้งนี้นะดูมันทุกอย่างจะราบรื่นดี แล้วก็ว้าวผมแมกมานี่มันตีเจ้าทะเลดีจริงว้าวขาเครื่องดีแค่แค่ skill แค่ครั้งสองครั้งเราไม่เจ้าทะเลสามารถลงไปนอนกองใต้ทะเลได้เลยเริ่มเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็รอคนอื่นต่อไป คนแรกผ่านไป คนสองคนสามไม่ผ่านเนาะพอเว้นแล้วไง ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเริ่มต้นใหม่ก็ได้แล้วทุกอย่างนั้นก็เกิดขึ้นเหมือนภาพซ้ำอีกรอบ ใช่ ผมยังชอบเลยครับใช้ผมแม็กมาไม่ได้เจ้าเรียไม่ได้ครับปฏิบัติการการล่าเจ้าเรียจะให้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งก่อนได้เพราะผมเจอของดีของเด็ดแล้วไงแล้วก็เรียบร้อยครบทุกคนแล้วดูเหมือนรอบนี้คนใจดีที่เมตตาช่วยแล้วเขาจะใจดีแบบจัดจัดเขาเรียกผมอย่างรวดเร็วเลยกำงามๆเลยครับก็ต่อจากนั้นเดินตามพี่ลูกแก้วนำทางแล้วก็แบบเดิมๆนั่นแหละครับก็ถูกนำทางไปที่นาฬิกาศักดิ์สิทธิ์แล้วก็วางฟันเฟืองลงไปใช่ตอนนี้ก็จะได้เผาตื่นวีซีแล้วก็แน่นอนครับก่อนจะไปรอเผากันก็ต้องแวะไปหาลูกแก้วแดงนี่กันก่อนพอก็เรา quest ในการทำเกมเผาขั้นสองถ้าเกิดไหนได้ได้มาทีก็ต้องเอามาลองกันหน่อยพอมาไปข้างนอกพอกตีคนโน้นคนละนิดคนละหน่อยจนกระทั่งในที่สุดรอสะสมพลังของเรามาก็เต็มสักทีปรากฏแปลงร่างไปปูก่อโว้ร่างกายของมันนั้นกลายเป็นสีขาวแล้วก็หัวสีขาวด้วยแถมยังถูกรอบล้อมไปด้วยน้ำซึ่งก็โว้โคตรเท่ขาวโคตรดีแล้วในการทำขั้นสองนั้นทำให้เราต้องแปลงร่างสามครั้งใช่เอาจริงเท่ขนาดนี้ผมแปลงร่างกี่ครั้งก็ได้โว้ตัวเขาคือมันโคตรเท่เลยมันดูแบบเป็นฉลามดุเกิดแล้วก็แปลงร่างไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงรอบที่สามแล้วพอถึงรอบที่สามปุ๊บผมก็มาหาลูกแก้วแดงกี่ครั้งแต่ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นลูกแก้วแดงเวรนี้มันไม่ยอมให้ผมซื้อขั้นต่อไปเฉยซื้อแรกไอ้ผมว่าคิดว่าฟูลมูลคงหมดแล้วจนผมเริ่มถอดใจครับท่านผู้ชมทางบ้านก็คอมเมนต์บอกเข้ามาคือบอกว่าต้องรอให้ร่างเผาตื่นหมดก่อนค่อยกดซื้อซึ่งให้ผมได้เห็นดังนั้นแล้วร่างเผาตื่นผมมันก็หมดเรียบร้อยก็ได้ไปซื้ออีกรอบหนึ่งละอู้ซื้อได้ครับแต่เมื่อซื้อเสร็จปุ๊บมันทันไรฟูมูลมันก็หมดแล้วเดี๋ยวนะอะไรกันฟ้า เพราะว่าราคาผมเป็นคนดวงไม่ดีเอาจริงจะเรียกว่าดวงกันไม่ได้อันนี้จะบอกผมโง่เองครับแหมก็จะได้ทำอีกขั้นหนึ่งแล้วเชียวแล้วก็ต่อจากนั้นเมื่อทำเผาตื่นเสร็จไปก็ถึงเวลาที่ต้องแยกจากจากผู้ชมทางบ้านแล้วก็ต่อจากนั้นผมที่ไม่รู้จะทำอะไรต่อไปดีจะให้ไล่ตอนเน็ตมันก็ปิงโคตรว่าเขาต้องเข้ามาเล่นแบบยากโคตรเลยแต่ทำไงได้ครับผมก็พอเข้าใจอยู่เพราะช่วงนี้ฝนฟ้าอากาศมันไม่ค่อยดีผมก็เลยเดินไปโดดเด้งดึงเล่นไปเล่นมาซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆเอาจริงคือตอนนั้นมันก็เหงาแต่ครับไม่รู้จะทำอะไรต่อผมก็นึกขึ้นได้ตอนนี้ผมจะไปเติมเงินบวกร้าน Crystal shop คือว่าผมแชร์อะไรบางอย่างเข้าให้คือผมไปเจอพอพอหนึ่งครับที่เชื่อว่าร้านทำเผาตื่น วี ซี ใช่ไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะคุณเลยผมนั้นที่อยากลองมันจะเป็นยังไงกันแน่สิเขาจะลองทักเขาไปดูซึ่งเขาเขียนราคาตามมาเขาบอกโอ้คันนี้ต้องใช้เงินบอกเท่านี้นะแล้วก็ใช้ตังค์จริงเท่านี้ซึ่งก็เฮ้ยเอาจริงก็แพงเท่าไหร่นี่วะว้าวน่าสนใจอยู่ถึงบอกเขาต้องเขาคงจะอยากทำเองมากกว่าก็เถอะแต่ทำไงได้ก็เราไม่มีคนช่วยอ่ะถ้าเราจะให้ร้านเด็ดมันก็ไม่ค่อยดีต้องจำใจจ้างร้านเขาดูสักรอบเขาต้องครับจะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกของซีรีส์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยก็ได้ที่ผมไปจ้างร้านโอ้เป็นประสบการณ์ใหม่ครับซึ่งผมก็ทำตามกระบวนการที่เขาบอกไว้โอนตังแล้วก็ส่งรหัสนู่นนี่นั่นก็ผ่านมาหลายชั่วโมงซึ่งแล้วผมก็คิดว่าเขาจะทำเป็นวันแต่ที่ไหนได้ครับผมสั่งวันนั้นมาได้วันนั้นเลย ว้าวของโคตรดี และก่อนไหนนะมาตรวจงานกันหน่อย ซึ่งเมื่อเข้ามาปุ๊บเขาก็ได้ตรวจการมาก็ต้องมีการแปลงร่างกันก่อน ผมจะแปลงผลฟีนิกซ์พร้อมเก็บหลอด stat สีแดง และเมื่อเก็บจนครบปุ๊บก็แปลงร่าง แล้วก็โว้วมือตัวเราจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาด้วยนะโอ้มันจะเป็นเกาะน้ำหรืออะไรสักอย่าง ใช่ ผมสั่งให้เขาเอาใส่เฟืองอย่างละอันครับเพราะเราจะได้มารีวิว skill กันแบบเบิ่มๆซึ่งเกาะน้ำที่เราเห็นนั้นคุณเห็นต้นเริ่มไหมครับมันจะเป็นสีฟ้า นั่นก็คือเกาะครับใช่ซึ่งเกาะไม่ได้ทำให้คุณไม่รับ damage ใช่ของโคตรดี ซึ่งมันดีกับการ พี วี พี มวกเราไม่ได้เพิ่มของงั้นก็แค่ง่ายๆก็แค่ไปตีบอลให้เกาะมาก่อนจะเพิ่มโว้ของโคตรดี ผมว่าแล้วทำไมเขาถึงอยากได้เผ่ามนุษย์เงือกกัน ซึ่งถ้าใครสนใจความสามารถนี้ครับ คุณสามารถเลือกฟังเฟืองสีแดงด้านขวา ส่วนในความสามารถนี้ผมเลือกมา เวลาตีบอทนั้นมันจะมีวงน้ำขึ้นที่ตัวนั่นมันจะทำให้บอท slow ครับและอีกอย่างหนึ่งคือมันจะทำให้บอทกากลงด้วยโว้ของโคตรดีเรื่อง พี วี พี ดีโคตรเลยนี่วะทั้งทำ slow ทั้งเพิ่มเกราะทำให้การป้องกันลดลงโว้ของโคตรดีซึ่ง skill นี้ครับถ้าใครสนใจสามารถเลือกเกียร์น้ำเงินฝั่งซ้ายได้เลยวูของโคตรดี ใช่ ว่าเอาตรงถึงผมจะอยากทำ skill เผาตื่นเองมากกว่าก็เถอะ แต่ทำไงได้อะก็เนี่ยของเรามันกากแบบกากโคตรเลย และนั่นก็เป็นทั้งหมดใน ยี่สิบสี่ชั่วโมงใน Blox Fruits อี พี นี้ ซึ่งเนื่องจากว่าคลิปนี้ผมไปจ้างเขาฟาร์มมา งั้นผมขอ สิบไลค์ก่อนแล้วกัน ก็ก็แค่นั้นแหละเจอกันคลิปหน้าครับ bye.